สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี เรามาที่ สำนักงานคลังจังหวัด ปัตตานีนะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะครับ เรามาพบกับ คลังจังหวัด อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อสอบถาม กรณีมีผู้เสียหายท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณ ท่านได้รับลิงก์ โดยอ้างว่าเป็นลิงก์จากกรมบัญชีกลาง บอกว่าท่านต้อง เข้าดำเนินการ ทำรายการการเงินในลิงก์นั้น เพราะ ได้รับเงินเพิ่ม จากการคำนวณผิดของกรมบัญชีกลาง เรื่องเงินบำนาญนะครับ ท่านก็เชื่อท่านก็ทำตามทุกขั้นตอนเลยนะครับ จนสุดท้าย ในระบบนั้นก็บอกว่า ทำสมบูรณ์เสร็จสิ้นแล้ว ท่านจะรับเงินเพิ่ม ห้าหมื่น บาท ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นท่านก็ตรวจสอบเงินในบัญชี เงินบัญชีทั้งหมด สองล้านบาทเศษ หายเกลี้ยงนะครับ ก็เป็นผู้เสียหายในคดีฉ้อโกงทางออนไลน์ได้มาแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะครับ วันนี้เราได้รับความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่า กรมบัญชีกลาง ไม่มีนโยบายที่จะ ส่งลิงก์ไปให้กับผู้หนึ่งผู้ใด ในการที่จะให้ทำธุรกรรมทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการเงินเรื่องภาษีเรื่องบำเหน็จบำนาญอะไรก็แล้วแต่ไม่มี นโยบายที่จะส่งลิงก์ไปให้ทำด้วยตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครได้รับลิงก์ที่อ้างว่าเป็นกรมบัญชีกลาง บอกว่าจะได้รับเงินเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านยืนยันว่าไม่มีนะครับกระทรวงการคลัง กรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายทำเช่นนั้นก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพท่านก็ แคนเซิลหรือลบไปได้เลยนะครับ ส่วนการคำนวณ บำเหน็จบำนาญของข้าราชการที่จะเกษียณนะครับ ที่จะเข้าไปดำเนินการด้วยตนเอง ก็จะทางกรมบัญชีกลางหรือคลังจังหวัดก็จะมี username ให้กับเฉพาะตัว ให้เฉพาะตัวนะครับไม่ได้ส่งลิงก์ไปแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นลิงก์ที่อ้างว่าเป็นของกรมบัญชีกลาง ก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพได้เลยไม่ต้องทำตามนะครับหรือ ข้องใจยังอะไรยังไงก็ให้ท่านไปพบกับ คลังจังหวัดได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ต้องทำตามลิงก์นั้นนะครับเสี่ยง เป็นมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านยืนยันอย่างนั้นนะครับ เพราะกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายส่งลิงก์ให้ใครให้ใครทำการเงินโดยเด็ดขาดนะครับก็ขอ ย้ำเตือนไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ